นี่ในตัวบ้านนะคะทุกคน ของเก็บไม่ทันเลยค่ะ
เนี่ยที่น้ำพอบินมาเกาะกันเนาะ เพราะงั้นงัวจะนอน
ตู้ เปียกหมดเลยค่ะ เราก็ปล่อยแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ยกของไม่ทันเลย เดี๋ยวสาวหวึ่งจะให้ดูหน้าบ้านนะคะ
ปลั๊กไฟเสียบ
เอ้าอีหยังลอย อีหยังลอย น้ำท่วมจ้าน้ำท่วมสมุทรปราการบางเสาธงค่ะ
หน้าบ้านก็ท่วม
สภาพนะคะ หมอนลอยแล้วค่ะหมอน ยกของไม่ทันค่ะไม่มีที่ไว้เลยจ้า ท่วมกัน ท่วมหมดเลยจ้านี่หน้าบ้านนะคะ
เปียกแล้วฝาก็
ฝนตกมาไม่หยุดเลยค่ะ ยังตกให้ถึงหัวเข่าจะถึง
ดีนะไปยกโม
เข่า จะถึงเข่าแล้วจ้ะ
ต้องไป
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าสาปลาบ่
หาปลาจับคอกัน
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
คนขยันเนาะ
คนขยัน
กำลังดีด
สาวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ